สวัสดีครับผมบาสจากเพจ Jinmedifit นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมก็จะมาแนะนำในการออกกำลังกายในส่วนของ lower body ครับประกอบไปด้วยขาท้องและน่อง เล่นยังไงเดี๋ยวเราเริ่มพร้อมกันเลยครับ
โดยโปรแกรมในการออกกำลังกายครับก็จะแบ่งทั้งหมดเป็น 4 วันต่อสัปดาห์ด้วยกันครับ วันจันทร์ครับเล่น upper body วันอังคารเล่น lower body ส่วนวันพุธนะครับพัก วันพฤหัสเล่น upper body และวันศุกร์เล่น lower body นะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ครับก็จะให้พักครับ โดยโปรแกรมนี้ครับก็จะมีการบริหารกล้ามเนื้อครับทั้งส่วนบนและส่วนล่างสัปดาห์ละ 2 ครั้งด้วยกันครับผม โดยโปรแกรมในการออกกำลังกายนะครับ ก็จะแบ่งทั้งหมดเป็น 8 ท่าด้วยกันครับ ก็จะมีขาทั้งหมดนะครับ 3 ท่า นะครับ ท้องมีทั้งหมด 3 ท่า น่อง 1 ท่า แล้วก็หลังด้านล่าง 1 ท่าด้วยกันครับผม เพื่อนๆสามารถแคปหน้าจอแล้วออกกำลังกายตามโปรแกรมได้เลยครับ
สำหรับ exercise แรกในวันนี้ครับก็จะเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อขาก็จะเป็นตัว leg press machine ครับเดี๋ยวเราเริ่มเล่นพร้อมกันเลยครับ
ในการบริหารท่านี้ครับก็จะเป็นการบริหารต้นขาโดยรวมนะครับ ก็จะแบ่งเป็นต้นขาด้านหน้า ก้น แล้วก็ต้นขาด้านหลังครับ พยายามลงช้าๆครับให้เข่าประมาณ 90 องศา แล้วก็ค่อยๆนะครับ ถีบตัวออกไปครับ โดยใช้แรงจากต้นขาด้านหน้าครับ ลงช้าๆครับ ด้วยความปลอดภัยนะครับ ท่านี้ก็จะค่อนข้างครับ feel ต้นขาด้านหน้า ก้นและสะโพกค่อนข้างมากครับผม ทำประมาณ 15 ครั้งนะครับ หรือถ้าเกิดใครแข็งแรงแล้วเนี่ยก็สามารถเพิ่มน้ำหนักได้ครับ ในการทำท่านี้ครับ Leg Press Machine ครับ มาในท่าต่อไปครับก็จะเป็นท่าบริหารต้นขาด้านหน้าครับกับท่า Leg Extension ครับ พยายาม เตะขาให้สุดนะครับ จังหวะสุดท้ายครับ จังหวะสูงสุดให้เกร็งกล้ามเนื้อค้างประมาณ 1 วินาทีครับ ก็จะ feel ต้นขาด้านหน้าค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ มาท่าต่อไปครับเป็น ตัว Seated Leg Curl ครับ ก็เป็นการบริหารต้นขาด้านหลังครับ พยายาม กดนะครับ ให้เข่าทำมุม 90 องศาและโฮไว้หรือว่าค้างไว้ประมาณ 1 วินาทีครับ ก็จะ feel กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังมากขึ้นครับผม มาในท่าต่อไปครับก็เป็นการบริหารกล้ามเนื้อน่องนะครับ ใช้ตัว leg press เหมือนกันนะครับ ก็พยายาม เกร็งน่องนะครับ จังหวะสุดท้ายค้างไว้ประมาณ 1 วินาทีลงประมาณ 3 วินาทีครับ ก็จะทำให้เรารู้สึกในการบริหารกล้ามเนื้อน่องได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่มีการใช้โมเมนตัมใดๆทั้งสิ้นครับ ใช้ในการเกร็งกล้ามเนื้ออย่างเดียวครับ ให้ feel มากขึ้นครับผมในการบริหารท่านี้ครับ มาท่าต่อไปครับก็จะเป็นท่าบริหาร basic นะครับ เป็นท่า ab crunch ครับในการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องครับ พยายามครับยกลำตัวขึ้นนะครับค้างไว้ประมาณ 1 วินาที เพื่อให้รู้สึกนะครับกล้ามเนื้อหน้าท้องได้เกร็งมากยิ่งขึ้นครับ เทคนิคนี้ครับเป็นการใช้นะครับเขาเรียกว่า time under tension นะครับในการให้กล้ามเนื้อได้ทำงานมากยิ่งขึ้นครับผม ท่าต่อไปนะครับเป็นการบริหารกล้ามเนื้อท้องด้านล่างนะครับ ก็เป็นท่า lying leg raise นะครับ พยายามยกสะโพกขึ้นครับ จังหวะสุดท้ายค้าง 1 วิครับ แล้วก็ลงช้าๆครับ จังหวะลงนะครับ อย่าให้หลังแอ่นนะครับ ส้นเท้าไม่ต้องชิดพื้นก็ได้นะครับ ลงช้าๆครับ ขึ้นมาเกร็งค้างไว้ 1 วินาทีครับ พยายามทำให้หมดแรงเลยนะครับสำหรับคนที่มีความแข็งแรงค่อนข้างมากครับ สำหรับท่านี้ครับ lying leg raise ครับผม ท่าต่อไปนะครับก็จะเป็นท่าบริหารหน้าท้องด้านข้างนะครับ หรือว่าท่า lying windmill หรือภาษาไทยคือท่ากังหันลมนะครับ ในท่านี้ครับผมจะวางข้อศอกด้านข้างลำตัวนะครับสำหรับคนที่ balance ไม่ค่อยดีนะครับ ก็สามารถกางแขนคว่ำมือครับให้หัวไหล่ประมาณ 90 องศาก็ได้ครับ ในการทำท่านี้ก็อาจจะทำประมาณ 12-16 ครั้งสำหรับคนที่มีแรงเยอะหรือว่าแข็งแรงก็อาจจะทำประมาณ 20 ครั้งหรือว่าทำจนหมดแรงก็ได้ครับในการทำท่านี้ครับท่ากังหันลมหรือท่า lying windmill ครับ และมาในท่าสุดท้ายของการบริหารนะครับ ก็จะเป็นท่าซูเปอร์แมนนะครับในการบริหาร หลังด้านล่างนะครับ จังหวะสุดท้ายครับพยายามยกลำตัวด้านบนและขาขึ้นมาครับค้างประมาณ 1 วินะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อได้ทำงานได้อย่างเต็มที่ครับผม
และนี่ครับก็คือโปรแกรมในการออกกำลังกายในส่วนของ lower body ครับเพื่อนๆก็สามารถนำโปรแกรมนี้ครับไปออกกำลังกายในวันที่มีการเล่นขาท้องแล้วก็น่องได้นะครับ หลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ stretching ยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังออกกำลังกายด้วยนะครับ แล้วเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน Jinmedifit ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ